คิดยังไงกันบ้างครับที่ยกเลิกโรคจิต โรคอารมณ์ผิดปกติ ออกจากโรคต้องห้ามเข้ารับราชการครับ หลังจากที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบให้ยกเลิกข้อความการกำหนดให้โรคจิต หรือโรคอารมณ์ผิดปกติที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงหรือเรื้อรัง และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ ออกจากโรคต้องห้ามในการเข้ารับราชการสำหรับเหตุผลของการปรับปรุงกฎกพฉบับเดิมนั้นนะครับ ที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีข้อเสนอแนะต่อสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือสำนักงานกพเกี่ยวกับการกำหนดโรคอันเป็นลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการ โดยเพิ่มโรคจิตหรือโรคอารมณ์ผิดปกติที่อาการเด่นชัดรุนแรงหรือเรื้อรัง และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ไว้เป็นการเฉพาะ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าบุคคลที่ป่วยโรคดังกล่าวนี้นะครับ ไม่มีความสามารถในการทำงานใดๆ และอาจเสี่ยงต่อการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้กำหนดโรคอันมีลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการ ให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน และหลักการไม่เลือกปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ทางครม.ก็ได้มีมติอนุมัติร่างกฎกพว่าด้วยพศจุดจุดจุดฉบับใหม่นี้ ส่วนโรคอื่นๆก็ยังกำหนดเป็นลักษณะต้องห้ามตามเดิมนะครับ ซึ่งก็ได้แก่โรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการอันเป็นที่น่ารังเกียจแก่สังคมครับ โรคติดยาเสพติดให้โทษ โรคพิษสุราเรื้อรัง และโรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัด หรือรุนแรงและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ครับ ซึ่งร่างกฎกพฉบับใหม่นี้นะครับก็จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับ สรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือการที่แก้กฎนี้ก็เพื่อไม่ให้ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน และหลักการไม่เลือกปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนั่นเองแหละครับ